สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรื่องซื้อบ้านหลังแรกค่ะ คือการซื้อบ้านนี่เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆนะคะ โดยเฉพาะกับคน Gen Y ที่แบบกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกันอยู่ เห็นมีคนไปตั้งกระทู้ในพันทิปเลยค่ะว่า ถ้าไม่ได้วางแผนดีๆ เนี่ยอาจจะปวดหัวได้ง่าย ๆ เลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะ น่าสนใจมาก เป็นวิทยานิพนธ์ปโทของมธรรมศาสตร์เลยนะคะ เขาไปศึกษามาว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มันมีผลต่อการตัดสินใจซื้อบ้านหลังแรกของคน Gen Y ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล เราจะมาย่อยให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆ เพลินๆเลยค่ะ
ใช่ครับ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาใช้ข้อมูลจากแบบสอบถามออนไลน์เลยนะ กับกลุ่มตัวอย่าง Gen Y ก็คือคนที่เกิดช่วงปี 2523 ถึง 2540 อายุตอนนี้ก็จะอยู่ราวๆ27 ถึง 44 ปี เก็บมา 400 คนเลยครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกำลังซื้อสำคัญนะ เติบโตมากับยุคดิจิทัล ไลฟ์สไตล์ก็น่าสนใจ การทำความเข้าใจความคิดของพวกเขาเนี่ยก็เลยสำคัญมากครับผม
ค่ะ มาดูภาพรวมของกลุ่ม Gen Y จากงานวิจัยนี้กันนิดนึงนะคะ คือในไทยเนี่ย Gen Y มีเกือบ 19 ล้านคนเลยนะ ในกลุ่มตัวอย่างงานวิจัยนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงค่ะ ประมาณ 61.5%อายุช่วง 27-32 ปี เป็นกลุ่มใหญ่สุดเลย 57.25%ส่วนมากสถานภาพโสด 50.5%จบปตรีแล้วก็เป็นพนักงานเอกชนกันเยอะค่ะ 42.25%รายได้ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 35,000 บาทต่อเดือน
ครับ แล้วก็ข้อมูลน่าสนใจคือ แม้ว่า 57%เนี่ยเขาจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว แต่ส่วนที่เหลืออีก 43%นะครับ เกือบเกือบ2ใน 3 หรือราว 66%เนี่ยเขาก็วางแผนจะซื้อบ้านนะ แต่ส่วนใหญ่จะมองไปที่ช่วงหลังอายุ 31 ปีขึ้นไปครับ
อ๋อ ค่ะ แต่ถึงจะอยากซื้อกันเยอะนะคะ เห็นว่าเกินครึ่งวางแผนซื้อใน 1 ปีเลย
ใช่ครับ แต่ก็เจอความท้าทายเหมือนกันนะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ดอกเบี้ยที่สูงขึ้น พวกนี้มันก็กระทบความสามารถในการซื้อจริง ๆ ให้ลดลงนิดหน่อย จากเดิม 65%เหลือ 63%แล้วก็มีแค่ 15%เองครับ ที่รู้สึกว่ามาตรการรัฐเนี่ยช่วยเรื่องการซื้อบ้านได้เพียงพอ
ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่คน Gen Y เขาให้ความสำคัญมากที่สุดเวลาจะเลือกซื้อบ้านหลังแรก จากผลสำรวจนะคะ อันดับหนึ่งเลยเนี่ย คือปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมรอบบ้านค่ะ ได้ค่าเฉลี่ยไปถึง 4.70 เต็ม 5 เลยนะ
โห สูงมาก
ใช่ค่ะ เขาจะดูเรื่องความปลอดภัย อัตราอาชญากรรม มลพิษต่างๆ รอบๆ โครงการ ตามมาติดๆเลยอันดับ 2 ก็คือปัจจัยด้านสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ ค่าเฉลี่ย 4.67
อันนี้ก็พวกส่วนกลางใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนหย่อม หรือแม้แต่ co-working space เดี๋ยวนี้ก็ฮิตนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงค่ะ
อืม น่าสนใจมากครับ มันสะท้อนไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้ชัดเจนเลยนะ คือเขาให้ความสำคัญกับความปลอดภัย คุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพ แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางที่มันตอบโจทย์ทั้งเรื่องงาน แล้วก็การพักผ่อนได้ด้วย โครงการที่แบบมีรั้วรอบขอบชิด มีระบบความปลอดภัยดีๆ ก็เลยน่าสนใจเป็นพิเศษ แม้ว่าราคาอาจจะสูงกว่าหน่อย
กับปัจจัยด้านการออกแบบค่ะ ค่าเฉลี่ย 4.62 เท่ากัน
อ๋อ การเงินกับการออกแบบนี่มาคู่กันเลย
ใช่ค่ะ เรื่องเงินนี่ไม่ใช่แค่ดูว่าราคาถูกอย่างเดียวนะคะ แต่เขาดูเรื่องความสามารถในการผ่อนด้วย ซึ่งปกติธนาคารก็จะประเมินให้กู้ได้ประมาณ70-95%ของราคาประเมินหรือที่เรียกว่า LTV นะคะ
ครับ Loan to value อัตราส่วนสินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องดูประเภทดอกเบี้ยด้วย คงที่ลอยตัวค่าใช้จ่ายต่างๆณวันโอนอีก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องดูควบคู่ไปกับการออกแบบด้วยนะคะ ที่ต้องสวยฟังก์ชันใช้สอยดี วัสดุก็ต้องมีคุณภาพ ไม่ใช่เน้นถูกอย่างเดียว
กับเรื่องเงินนี่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ อย่างที่โฮสต์ว่าเลย ไหนจะวิธีคำนวณรายได้อีก รายได้ประจำ รายได้ไม่ประจำ ภาระหนี้สินเดิมของเรา แล้วก็ความสามารถในการผ่อนที่ปกติธนาคารเขาจะมองว่าไม่ควรเกิน 40-70%ของรายได้หลังหักหนี้สินอื่น ๆ แล้ว ไหนจะค่าใช้จ่ายแฝงอื่น ๆ อีกจิปาถะเลยครับ นี่คงเป็นสาเหตุที่กระทู้พันทิปที่เราพูดถึงตอนแรก เขาถึงเตือนว่าต้องวางแผนการเงินกันดีๆ เลย ไม่งั้นปวดหัวแน่ๆ
จริงค่ะ แล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจมาก ถึงแม้อันดับจะไม่ได้สูงเท่าอันดับแรก ๆ นะคะ แต่คะแนนก็ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าเห็นด้วยมากที่สุดเหมือนกัน ก็คือปัจจัยด้านความเชื่อทางไสยศาสตร์ค่ะ ค่าเฉลี่ย 4.28
อ้าวเรื่องความเชื่อนี่ก็ติดอันดับสูงเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อย่างเช่นเรื่องเลขที่บ้านมงคล ฮวงจุ้ย ทิศของบ้านที่เป็นมงคล หรือการพยายามเลี่ยงทำเลที่อยู่ใกล้วัด ใกล้สุสาน หรือบ้านที่อาจจะเชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับอะไรแบบนี้นะคะ
เรื่องความเชื่อนี่ก็น่าสนใจนะครับ เพราะในงานวิจัยเขาก็อ้างอิงถึงการศึกษาในต่างประเทศด้วยนะ อย่างในอเมริกาเหนือหรือนิวซีแลนด์เขาพบว่าความเชื่อเรื่องตัวเลขเนี่ย อย่างเลข 4 หรือเลข 8 ในวัฒนธรรมจีน มันมีผลต่อราคาบ้านจริง ๆ เลย แล้วถึงแม้ว่าคนซื้อบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้น แต่ลึกๆ ก็อาจจะกังวลเรื่องราคาตอนขายต่อในอนาคตอยู่ดี ปัจจัยเรื่องความเชื่อนี้มันก็เลยยังคงมีน้ำหนักอยู่ครับ ไม่ใช่เล่น ๆ เลย แต่ว่านะครับ มีจุดที่น่าสนใจมาก ๆ จากการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของงานวิจัยนี้
ค่ะ ยังไงคะ
คือถึงแม้ว่าตอนที่เราดูค่าเฉลี่ยความสำคัญเนี่ย ปัจจัยเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบบ้าน กับเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกมันจะได้คะแนนสูงสุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สูงสุดเลย
แต่พอเขาเอาไปวิเคราะห์ด้วยสถิติขั้นสูง เพื่อจะดูว่าปัจจัยอะไรกันแน่ ที่มันทำนายการตัดสินใจซื้อได้จริง ๆ กลับพบว่าปัจจัยที่มีผลอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ คือความเชื่อทางไสยศาสตร์
อ้าวเหรอคะ
ครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอย และการออกแบบ รายได้และราคาบ้าน สิ่งอำนวยความสะดวก อันนี้ยังอยู่นะครับ รวมถึงอัตราดอกเบี้ย ความพร้อมทางการเงินของผู้ซื้อเอง แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัย
โอ้แล้วปัจจัยเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบบ้านล่ะคะ ที่ตอนแรกได้คะแนนความสำคัญสูงสุดเลย
อันนั้นนะครับที่น่าแปลกใจคือ ผลวิเคราะห์ออกมาว่าไม่มีผลในการทำนายการตัดสินใจซื้อ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ
ฮะ จริงเหรอคะเนี่ย คือปัจจัยที่เขาบอกว่าสำคัญที่สุดตอนแรก กลับไม่ได้เป็นตัวทำนายการตัดสินใจซื้อจริง ๆ เหรอคะ โห น่าแปลกใจแล้วก็น่าคิดมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ผลมันออกมาแบบนั้นจริง ๆ ซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นว่านะครับว่าสิ่งที่คน Gen Y บอกว่าเขาให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตัวกระตุ้นหลัก หรือปัจจัยขับเคลื่อนสุดท้าย ที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจควักกระเป๋าซื้อบ้านหลังนั้นจริง ๆ ก็ได้ ปัจจัยที่มันอาจจะดูเป็นเรื่องพื้นฐานกว่า อย่างความเชื่อส่วนตัว หรือความพร้อมทางการเงินจริง ๆ ณ ขณะนั้น หรือแม้แต่เรื่องดีไซน์ พื้นที่ใช้สอย พวกนี้อาจจะมีอิทธิพลในทางปฏิบัติมากกว่า และผลการวิเคราะห์ด้วยสถิติขั้นสูง ก็เหมือนมายืนยันว่าปัจจัยเหล่านี้แหละ ที่มันสัมพันธ์กับการตัดสินใจซื้อจริง ๆ อ๋อ แล้วก็นอกจากนี้ เพศกับอาชีพก็มีผลต่อการตัดสินใจซื้อที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญด้วยครับ
โห สรุปแล้วการตัดสินใจซื้อบ้านหลังแรกของ Gen Y นี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ มีหลายเรื่องให้ต้องคิดจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ อย่างทำเล สิ่งอำนวยความสะดวก การเงิน การออกแบบ ไปจนถึงเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งแต่ละอย่างก็ดูเหมือนจะส่งผลต่อการตัดสินใจจริง ๆ ไม่เข้ากันด้วยนะคะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ แล้วในฐานะที่ Gen Y เนี่ยเขาเป็นกลุ่ม Digital Natives ที่แบบปรับตัวเก่ง เรียนรู้เร็ว ก็น่าคิดต่อไปนะครับว่า ในอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีใหม่ๆ มันจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นไหม อย่างเช่น AI ที่อาจจะมาช่วยแนะนำบ้านที่เหมาะกับเรา หรือการใช้ VR พาชมบ้านเสมือนจริงก่อนตัดสินใจ พวกนี้มันจะเข้ามาเปลี่ยนปัจจัยหรือกระบวนการตัดสินใจซื้อบ้านของคนกลุ่มนี้ไปอีกมากน้อยแค่ไหน เป็นเรื่องที่น่าติดตามดูกันต่อไปมากๆครับ